ใคร่ครวญเสียก่อน อย่าไปคิดเห็นบุคคลอื่นว่าเขาเลว การเห็นคนอื่นเลวนี่ก็กลายเป็นการสร้างความเลวให้เกิดกับใจของเราอัตนาโจทยตานัง องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนให้กล่าวโทษโจทตัวเองว่ามันเลวไว้เสมอ หาจุดความเลวของกายหาจุดความเลวของใจ อย่าไปหาจุดของความดี ถ้าพบความเลวจุดไหนทำลายความเลวจุดนั้นให้หมดไปและความดีมันก็ปรากฏเอง เมื่อถ้าจิตใจของเรามีความระมัดระวังอยู่อย่างนี้แล้วว่าเชื่อองค์สมเด็จพระชินสีห์ว่าร่างกายเป็นอนิจจังไม่เที่ยงเป็นทุกขังเป็นทุกข์อนัตตามันสลายตัวแล้วจิตใจไม่ผูกพันในร่างกาย เรามีศีลบริสุทธิ์มีจิตใจรักพระนิพพานเป็นอารมณ์อย่างนี้องค์สมเด็จ